ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอีกกับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์นะกด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ครับว่างจากงานละครแล้วเพื่อนๆก็ ไปซื้อปลามาอีกแล้วนะก็คราวที่แล้วนะผมไปซื้อปลาช่อนข้าหลวงมาเนาะอืม ก็ผมก็ อยากจะเลี้ยงคู่กับปลาช่อนอ่างูเห่าเนาะที่มีราคาไม่แรงอืม ก็เลยสามารถจับต้องได้นะครับไปซื้อมาเนาะที่สวนจตุจักรนะครับขายปลาช่อนงูเห่าอยู่ที่ประมาณตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีตั้งแต่แปดสิบบาทขึ้นไปเลยแล้วแต่ไซส์เนาะอันนี้ไซส์นี้ก็ร้อยยี่สิบบาทนะครับ อ่า ค่อนข้างที่ จะดูแบบ ยาวหน่อยใหญ่หน่อยแล้วเนาะตอนนี้อืมถ้าแปดสิบบาทมันไปไม่ถึงไหนนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาแกะถุงกัน อ่า อ่าเดี๋ยวจะแช่น้ำไว้สัก ยี่สิบนาทีก่อนนะเพื่อนนะ อ่าประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะลองแกะถุงดูกัน ก็เดี๋ยวเลี้ยงคู่กันไปครับเดี๋ยวแล้วดูอ่าการเจริญเติบโตของเขานะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะอ่า ไทเกอร์ก็คึกหน้าดูเลย ดู ก็โอเคครับเพื่อนๆหลังจากแช่น้ำไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมา แกะนะครับ ถุงเจ้า ช่อนงูเห่ากันนะ ที่เรียกว่าช่อนงูเห่านี่เพราะว่าหัวเขานี่เล็กนะครับเหมือนพวกงูเนาะ อ๋อ โอเคครับ ก็เป็นปลาที่ราคาไม่แรงนะ โอ้เขาใส่ถุงถึงสองชั้นเลยนะ กันถุงขาดเนาะ โอเค อ่า โอเคครับเพื่อนๆ สีจะออกแบบเทาๆหน่อยเนาะ อืม โอเคก็ สีค่อนข้างแบบ สวยเลย ขาวนวลสวยเลยดู ถ้าเปรียบเทียบกับตัวโน้นนี่เอ่อช่อนข้าหลวงครับ ดูตัว ช่อนงูเห่านี่จะจะมีสีที่ขาวกว่านะอืม แล้วดูดงดูดอกดูลงดูลาย รู้สึกว่ามันจะแบบขึ้นชัดนะ เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปใกล้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งโอเคครับเดี๋ยว ขอจัดกล้องหน่อย ก็ตอนนี้ครับผมมาตั้งกล้องมาใกล้ๆเนาะเพื่อจะให้ดูอ่ะ ช่อนงูเห่าชัดๆนะครับเพื่อนๆว่าเป็นไงกันบ้างนะดูครับ อ่า ไซส์พอๆกับช่อนข้าหลวงเนี่ยครับตัวนี้เนาะอืม แต่ดูสีช่อนข้าหลวงนี่ จะดูทึบๆนะครับตอนนี้เนาะ โอ้ยเอากันแล้วเออ อืม มันค่อนข้าง spark เลยนะอ่าแต่ช่อนข้าหลวงนี่อยู่กับเพื่อนร่วมตู้ทั้งสี่ห้าตัวมานี่ยังไม่มี การกัดกันเลยนะเพื่อนๆนะอืม อืม ไม่ค่อยไว้วางใจแล้วอืม อ่าประมาณนี้ครับ ช่อนข้าหลวงดูจะตัวใหญ่ฝ่านะครับเพื่อนๆ นี่ดูเจ้า ช่อนงูเห่าครับเพื่อนๆอยู่ผิวน้ำมันจะเป็นมันจะเป็นปลาผิวน้ำนะเพื่อนนะผิวน้ำก็คือแบบผิวน้ำระนาบเดียวกับพวกอ่ามังกรเนาะ อืมแต่ตัวนี้ค่อนข้างยาวเลยเหมือนเหมือนงูจริงๆครับเพื่อนๆอ่า ยาวเรียวเหมือนงู ก็โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาให้อ่าอาหารนะครับเจ้า ตู้ปลาแม่น้ำตู้เล็กเนาะอืม ก็ มีปลาช่อนอยู่สองตัวนะเพื่อนนะเห็นตอนต้นคลิปนะครับที่ผมเปิดถุงนะเข้ากันไม่ค่อยได้นะครับมีช่อนงูเห่ากับอ่าช่อนข้าหลวงเนาะ อ่าตอนนี้ก็ เริ่มโอเคแล้วนะโอ้ผมว่ามันเริ่มโอเคแล้วล่ะอืม เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารกันนะก็ในตู้จะมี ปลาช่อนสองตัวนะครับไทเกอร์หนึ่งนะแล้วก็ มีปลามังกร อ่าแล้วก็มีตะเพียนเงินนะครับแล้วก็ มีเสือตอนะเสือตออยู่ในอยู่ในรูท่อเนาะไม่ออกมาหรอกแม่ง เล่นตัวอ่า เดี๋ยวเรามาดูปลาช่อนนะครับ กินอาหารกันนะอ่าดูเจ้าช่อนงูเห่าครับ ช่อนข้าหลวงคืออ่า ด้านล่างซ้ายนะครับตรงนี้คือช่อนงูเห่าครับอ่า ก็จะเป็นลายสวยดีนะผมว่าอ่า ก็กำลังหิวโซกันเลย ตอนต้นคลิปนะเหมือนแบบ ช่อนข้าหลวงมันตกใจเนาะเนี่ยจะไปจัดการช่อนงูเห่าผมเฉยเลยนะ อ่าก็ใช้ความคุ้นชินหน่อยนะครับมันสามารถเลี้ยงรวมกันได้นะเพื่อนนะแต่มันต้องแบบดูกิริยาของปลาเราด้วยนะอืม อ่า ข้าหลวงมาล่อไปหนึ่งชิ้นแล้ว ก็กำลังหิวโซกันทุกตัวเพื่อนๆผมก็ จะให้วันละหนึ่งมื้อนะอืมผมไปทำงานเนาะแล้วเย็นมาก็จะให้นะครับอะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นความสุขเล็กๆนะครับในการเลี้ยงปลาเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์นะครับช่องผมไว้ด้วยนะเพื่อนนะ ก็สำหรับคนที่รักการเลี้ยงสัตว์เหมือนกันนะครับอืม โอเค นี่ก็จะเป็นกุ้งสับนะครับก็จะเป็นกุ้งที่ตายแล้วนะเพื่อนผมก็จะเลี้ยงแต่ของตายนะครับของเป็นผมไม่ค่อยเลี้ยงหรอกไม่ใช่ไม่ค่อยเลี้ยงไม่เลี้ยงเลยอืม ก็จะเลี้ยงแต่เฉพาะกุ้งตายนะ พวกเนื้อปลาตายเนื้อไก่ตายนะผมเลี้ยงชะโดเลี้ยงอะไรแบบนี้ผมก็เลี้ยงแบบเนื้อที่ตายแล้วหมดเนาะ อ่า ผมไม่แน่ใจเลยครับถ้ามันโตไปมันจะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่านะอืมเพราะบางคนเขาก็เลี้ยงกันอยู่ได้เนาะปลาช่อน ถ้า เอ่อ ต้องดูอ่าอาการปลาของเราอีกรอบนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ ก็มีชะโดอยู่สองตัวเนาะ ข้างล่างก็ถ้าสมมติว่าวันไหนผมมีตู้สัก อ่าเก้าสิบหกนิ้วอะไรแบบเนี้ยผมก็อยากจะเอามันไปลงในตู้เดียวเลยเนาะเลี้ยงรวมกันหมดเลยนะ แต่เดี๋ยวต้องดูนะครับอนาคตนะถ้าถูกหวยนี่ผมจัดแน่นอนนะเพื่อนนะ ต้องรอคุณทรัพย์นะครับ ก็ตู้ระดับเจ็ดสิบสองนิ้วเก้าสิบหกนิ้ว หรือหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนี่แม่งโอ้โห ถ้าจะไปจัดมานี่ต้อง มีงบนะครับ ยัง ยังต่ำๆเนี่ยต้องมีติดตัวไว้หนึ่งหมื่นอ่ะผมว่านะอืม ระบบกงระบบกรองซื้อมาต้องซื้อระบบกรองใส่ นู่นนี่นั่นนะเต็มไปหมดเลย นี่คือราคาตู้มือสอง <laughs> เออ ถ้าตู้มือหนึ่งก็ไม่ต้องไปพูดมันหรอกอ่า ดูครับแต่ตัวกำลังหิวโซครับ เสือตอผมไม่ออกมาเลยเมื่อน อยู่ในรู อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะ ก็ตั้งแต่เอาปลาช่อนนะครับมาลงเนาะสองตัว เสือตอก็ ไม่ค่อยออกมาเลยนะครับเหมือนจะแบบ โดนข่มหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ กำลังทำความคุ้นชินนะผมว่า โอเคก็ประมาณนี้นะก็เป็นกุ้ง ที่สับนะผมก็จะแบบ โปรยให้ทุกตัวกินนะเพื่อนๆอ่า โอเคประมาณนี้ ผมก็ใส่ใบหูฟางนะครับไปหนึ่งใบเนาะ อ่าเผื่อเผื่อเผื่อเห็นเห็นเขาบอกว่ามันดีต่อปลาเนาะผมก็เลยใส่ไปใบหนึ่ง หรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะ อ่าพวกปลากัดเนี่ยชอบใช้อืมหมักใบหูฟางอืมเป็นยารักษานะครับอ่าโรคปลาเนาะอะไรแบบนี้นะ โอเคประมาณนี้เลยว้ากำลังแบบยัวเยียนะก็มารีวิวการให้อาหารเนี่ยนะอืมปลาช่อนนะครับ ช่อนข้าหลวงนะครับกับช่อนงูเห่าเนาะงูเห่าว่าดูใสมากเลยสวยนะเนี่ยทำไปเล่นไป ก็ดูจะเล็กกว่า ช่อนข้าหลวงนิดนึงครับเพื่อนๆนะอ่าประมาณนี้เลย ลายเลยถือว่าสวยครับ ก็เดี๋ยวเราลองเลี้ยงไปดูเนาะแล้ว สักประมาณห้านิ้วเนี่ยอืมถ้ามันไม่กัดกันนะผมก็จะเลี้ยงมันต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามันกัดกันก็คงต้องแยกจากกันนะ อืม อะไรแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็มาแกะถุงให้ดูนะเมื่อนะ แล้วก็มาให้อาหารด้วยเลย ก็คือตู้ปลาแม่น้ำอีกหนึ่งตู้นะครับเป็นตู้เล็กเนาะไซส์มินิลงมาหน่อยนะ จากประสบการณ์ผมที่ผมเลี้ยงๆมา ตู้เล็กเนี่ยดูแลง่ายกว่าตู้ใหญ่เยอะเลยเมื่อน อ่า ตู้ใหญ่มันแบบ มันใหญ่แล้วมันดูแลลำบากเนาะผมว่านะ อืม ตู้เล็กเนี่ยแม่ เปลี่ยนน้ำประมาณอ่าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยเดือนหนึ่ง ประมาณยี่สิบวันเดือนหนึ่งเปลี่ยนครั้งเดียวครับโอ้โหดูแลง่ายมากๆตู้ใหญ่ต้องคอยประคบประหงมเนาะอืม ยิ่งปลาเยอะก็ต้องยิ่งดูแลเป็นพิเศษครับเพื่อนๆ โอเคประมาณนี้เลย ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพามาดูความเจริญเติบโตเรื่อยๆนะสำหรับตู้ปลาแม่น้ำของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาแม่น้ำเล็กแล้วกันข้างล่างเป็นปลาแม่น้ำใหญ่ บ้านผมก็จะให้เนื้อกุ้ง ซะส่วนใหญ่นะครับก็มีเนื้อกุ้งกับอ่า มีเนื้อกุ้งกับพวกอ่าหนอนแดงอืมสองอย่าง ประมาณนี้เลย โอเคครับประมาณนี้แล้วก็มารีวิวนะครับดูโอ้โหช่อนงูเห่า ท้องอ่างเลยครับเพื่อนๆโอ้โห กินอย่างนี้ลงพุงแน่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับก็มารีวิวนะครับการแกะกล่องของช่อนงูเห่านะครับเป็นสมาชิกใหม่ในตู้ปลาแม่น้ำไซส์เล็กของผมเนาะโอเคตู้นี้ก็อยู่บนบ้านนะครับก็อยู่ ข้างห้องนอนผมเลยอ่าแหมไอ้นี่กินท้องอ่างเลย กินเยอะไม่ดีนะเสียทรงนะครับสำหรับปลาช่อนสวยงามเนาะอืมกินเยอะแล้วมันจะแบบทรงมันจะไม่สวย อ่าประมาณนี้เลยโอ้โหท้องอ่างเลยไม่ดู โอเคก็ ถ้าสมมุติมันโตเนี่ยนะเขาจะควบคุมอาหารนะครับ สองวันหนึ่งครั้งนะครับให้อาหารเนาะอืมให้ทุกวันนี่ลงพุงแน่ๆนะมันคนกินเบียร์เลยอ่าอะไรประมาณนี้ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะเป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะไอเสียต่อไม่ยอมออกมากินข้าวดูลายชัดมากๆครับเพื่อนๆเห็นแค่หัว มันไม่ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวต้อง เราดื้อมันออกมาหน่อยเนาะโอเคครับประมาณนี้นะก็ฝากกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเหมือนกันนะโอเคครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับ